โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กันในเกม Lucky Neko นะครับผม สล็อต PG นั่นเองนะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะตอนนี้มีกลุ่มไลน์แล้วนะครับผมอย่าลืมไปกดเข้ากลุ่มไลน์กันด้วยนะฮะเดี๋ยวจะปักหมุนทุยปักหมุดไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับผมวันนี้ก็ลุยกันเลยนะสำหรับแมวนรกนะฮะโอเคสำหรับแมวนรกวันนี้ก็ขอเริ่มต้นที่ bet ละสี่บาทนะฮะคือ bet ต่ำสุดนะครับผมเทอร์โบเป็นเลยนี่ครับห้าสิบรอบเราจะเป็นการไล่ bet นะฮะสำหรับเกมแมวนะฮะผมบอกเลยเดี๋ยวขอไล่ bet ไปก่อนนะฮะเออเข้าไม่เข้า free spin ยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อกันทีหลังนะครับผมจัดไปก็แล้วกันไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเอาไปกันสามสิบรอบนะฮะที่เป็นสี่บาทนะฮะไล่ bet ไป let's go let's go let's go ยังไงสิช่วงนี้เกมแมวแตกโหดเหมือนกันหมายถึงแดกนะฮะหมายถึงแดกโหดพูดผิดไม่ใช่แตกนะทุกคนนะแดกโหดเหมือนกันครับผมมาโอเคเกมแมวนี่คือบอกเลยนะอย่าไปซื้อ free spin หรือซื้อก็ได้แล้วแต่นะ แต่ส่วนมากส่วนตัวนะผมซื้อ free spin เนี่ยผมจะโดนนะเว้ยเกมแมวเนี่ยไม่ค่อยแตกนะไม่รู้เป็นไรนะเออถ้าหมุนเข้า free spin เนี่ยอันนี้ไม่แน่นะครับผมมา bet ละยี่สิบเลยนะครับผม bet ละยี่สิบไปเลยนะครับผมไปฮะสามสิบรอบเหมือนเดิมขอข้ามมาที่ bet ละยี่สิบเลยนะครับผมเปิดชามมาที่ bet ละสี่บาทไปก่อนมาโอเคสามบาทโอ้โหแล้วซูชิลงเมื่อกี้เกินไปเกินไปมาโอเคเอ้ยตัวเคมาสวยดิอย่างงี้ก็วายมาดิฮะรออะไรยังไงมีอีกหรือเปล่า scatter ลงเหอะจริงแกแมวแมวนรกนะแมวนรกลงกระดานไปรอลุ้น scatter อีกสักตัวหนึ่งเหลวพัดก็ได้ซูชิก็ได้เอ้า scatter โอ้โหทุกคน scatter มาสองตัวเฮ้ย scatter ห้าตัวเกมแมวเอาเรื่องว่ะที่ bet ยี่สิบนะครับผมไปฮะดูกันเกมแมวนะที่ scatter ห้าตัวนะฮะสิบสองรอบนะครับผมดูที่จะรอดหรือเปล่านะฮะเกมแมวโอเคโอเคโอเคมาเป็นซูชิหน่อยเออสวยสองร้อยแปดสิบแปดบาทนี่ครับผมไปกันต่อไปกันต่อเลยไปกันต่อเลยโอ้โหแล้วดูแมวมาอีกแล้วครับผมคูณสิบสี่เข้าไปแล้วนะฮะเกมแมวนะฮะคูณสิบสี่ตัวเจสวยคูณสิบหกอ่าร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับผมก็ไปกันต่อเด้รอไลรอไลโอ้โหตัวเจลงหน่อยตัวเจโอ้โหไม่ลงว่ะถ้าตัวเจลงนี่มันจะเปลี่ยนเป็น Y นะทุกคนห้าร้อยสิบบาทนะครับผมได้มารอบนี้นะเหลืออีกหกรอบเท่านั้นเหลืออีกหกรอบไปฮะ let's go ยี่สิบสองครับผมโอ้โหแล้วดู scatter ไม่ใช่ scatter แล้วดูแมวมันมาดิ เต็มจอเลย มา โอ้โหหมดไอ้เชยได้แค่แปดร้อยแปดสิบบาทเองคุณดู แต่ก็ถือว่าโอเค ไปต่อฮะไปต่อไปต่อตอนนี้กำไรอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเองนะฮะแต่ถ้าเรายังไม่หยุดเล่นนี่ยังถือว่ายังไม่ได้กำไรนะทุกคนนะ มายังไม่ถือว่าได้นะฮะถ้าเรายังไม่หยุดเล่นนะฮะมาคูณสี่ไปก่อนสวย อีกไหม มันน่าจะมีแมวเด็ดๆให้เราสักตัวหนึ่งนะ เฮ้ย scatter จะได้ลุ้นไหมเนี่ย ไม่ได้ลุ้นหรอก ไป อ่ะฮะเดี๋ยวปรับ bet ขึ้นไปเป็นสี่สิบครับผมรอบนี้ห้าสิบรอบไปเลย จะไม่ปรับ bet เพิ่มแล้วนะทุกคนนะเอาแค่สี่สิบพอเพราะทุนเราแค่ห้าพันเอง Let's go Let's go ดีๆหน่อยเน้นๆ เน้นๆหน่อยเอาสวยวางมาแบบนี้นะฮะวางมาแบบนี้นะครับผมโอเคตัวคิวเต็มกระดานไปคูณที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับผม ยังไงตัวเองเอาสวยอีก เอาอีกสามร้อยยี่นะครับผมโอ้โหของจริงสี่ร้อยแปดสิบบาทได้มาแล้วนะฮะ หวานเจี๊ยบ บอกได้คำเดียวแล้วว่าหวานเจี๊ยบตัวเจลงมาอ้าวสวย มาดีๆหน่อย ดีๆหน่อยดี โอ้โหอะไรอยู่เนี่ยมา โอ้ scatter ขาดไปตัวหนึ่ง มาขอซูชิไม่มีนี่หว่าเสียดาย โอ้โหเงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บมาซูชิเออสวยอยู่ อย่างนี้ถือว่าสวยอยู่ตัวคิวลงสักตัวเย็ดเคถ้าตัวคิวลงนะมึง แผงหลังเป็นวายหมด พี่แมวพี่แมวขอขอหน่อยพี่แมวขอร้องนะ ขอหน่อยเหอะจริง มึงแจกกูหน่อยเหอะจริง scatter สองตัวมา อ้าวสวย อ้าวโอ้โหเฮียแม่งไม่มีอะไรเลยนี่หว่า ไปต่อฮะยังไง combo มันมันซื้อ free spin ไปเลยไหมล่ะซื้อ free spin ไปเลยสามพันนะฮะรอบนี้ มา สิบสองรอบนะครับผมลุยพี่แมวโอ้โห scatter มา จัดไปครับพี่แมว อย่างน้อยน้องขอสามพันละกันน้องขอสามพันละกันสองร้อยสิบหกบาทนะครับผม โอ้โหดูดิเฮียตัวสีทองขอบทองเต็มเลยแต่ไม่มีอะไรเข้าเลยโอ้โหแมวเก็บไปก่อนนะคูณแปดแล้วตอนนี้ คูณแปดแล้วตอนนี้คูณสิบ ดีดี ดีดีมาอ่าไปก่อนคูณสิบสี่ เอาไปก่อนคูณสิบสี่มาคูณสิบหกแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทยังไงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทเอาไปอีกหกสิบสี่บาทยังไงต่อซูชิมาอีกโอ้โห หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบบาทครับผมมาตัวเอมาอีกก็ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทพัดลงหน่อยสวยๆไม่ลงโอ้โห ได้มา สองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทคอมโบเดียวสุดยอดดิมันต้องอย่างนี้ดิวะ เออมันต้องมันๆแบบนี้ ไปฮะลุยต่อ มีอีกไหม มีอีกไหมล่ะ ไม่น่ามีแล้วว่ะ จังหวะนี้คงไม่น่ามีแล้วว่ะเฮ้ย ดูดิเงียบกริบเลยคูณยี่สิบสองเข้าไปแล้วนะ ดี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 เลขสิบลงเลขสิบลงโอ้โหแล้วดูแมวแม่งมาคูณยี่สิบแปดมึงมาทำไมเอาซูชิมาคอมโบสุดท้ายเรียบร้อย ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไม่แตกจะพูดยังไงล่ะวะเฮ้ย เออมันต้องอย่างนี้ด้วย ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ เรียบร้อยฮะเลิกเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนชอบไม่ชอบไง ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ